ใครเนี่ยที่อยู่แถวแถวปทุมธานี
อืม
น่าจะได้ยินข่าวนี้กันไปแล้วรถตู้รับส่งนักเรียนครับตามเช้าเลยครับนักเรียนเต็มคันเลย12คนครับกำลังขับไปส่งนักเรียนแต่ปรากฏว่าส่งไม่ถึงที่
ค่ะ
ครับ
เนื่องจากว่าหลับในวูบขอไปเขาเรียกว่าวูบเขาบอกไม่ได้หลับในนะแต่มันวูบ
ค่ะ มันวูบ
แล้วไม่สามารถควบคุมรถได้รถเนี่ยพุ่งพูดลงคลองไปเลยครับ
ครับ
รถตู้นักเรียน โอ๊ย รถตู้นักเรียน รถตู้นักเรียนหล่นไปได้ยังไงอะ โอ๊ย ใครจะวิ่งลง เร็ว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 มีเด็กจมตรงไหนอีก โอ๊ยตายตายตาย ผู้ชายกระโดดลงไปอะให้ผู้ชายกระโดดลงไปแล้วคนขับอะ
เนี่ยแหละครับมันค่อยๆจมลงไปนะครับในคลองที่รังสิตปทุมธานีเนี่ยแหละครับเรียกว่าแตกตื่นกันเลยนะครับสร้างความตกอกตกใจให้กับทุกคนที่อยู่บริเวณดังกล่าวเป็นอย่างมากนะครับนาทีที่รถตู้นักเรียนคันนี้นักเรียนที่อยู่ภายในรถเนี่ยมีอยู่12คนด้วยกันพยายามจะว่ายน้ำเอาชีวิตรอดออกมานะครับ
ครับ
คนที่เห็นเหตุการณ์เองก็พากันวิ่งเข้าไปให้การช่วยเหลือนะครับหลังจากที่รถตู้คันนี้เนี่ยเสียหลักพุ่งตกลงไปในคลองส่งน้ำที่ถนนเลียบคลอง3อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี
ครับ
ซึ่งขณะนั้นเต็มคันครับรับมาเต็มคันเลย12คนก็มีพลเมืองดีกระโดดลงไปช่วยเหลือเด็กๆนะครับทุกคนตอนนี้ปลอดภัยหมดนะครับมีเด็กนักเรียน2คนที่บอกว่ามีอาการปวดขา
ค่ะ
นอกนั้นปลอดภัยดีกลับบ้านเรียบร้อยไม่ไปโรงเรียนแล้วนะครับเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุก่อน
อืม อืม
เด็กนักเรียนหญิงคนหนึ่งครับที่นั่งอยู่ในรถเขาเล่าให้ฟังเหตุการณ์เกิดขึ้นบอกว่าเธอนั่งฟังเพลงอยู่ที่เบาะหลังนี่แหละ
ค่ะ
แล้วก็เปิดกระจกรถเอาไว้จากนั้นมีรุ่นพี่ม.6 ครับมานั่งในรถตะโกนบอกว่าระวัง
ค่ะ
และรถก็พุ่งตกลงน้ำเลยมีแค่คำเดียวสั้นๆระวัง
อืม
อืม
จบเลยฮะลงน้ำไปเรียบร้อยนะครับ
ครับ
เอาไปดูคนขับกันบ้างครับคุณสุริยาจีนประชาอายุ46ปีคนขับเขาก็ให้การครับบอกว่าขณะเกิดเหตุเนี่ยขับออกมาจากโรงเรียนนำเด็กไปส่งที่บ้านพักโดยนักเรียนมีกัน12คนนะครับ
ค่ะ
และก็ยังไม่ได้ส่งใครลงเลยสักคนเดียว
อืม
เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุตัวเองรู้สึกวูบครับวูบแต่ว่ายืนยันว่าไม่ได้หลับในนะครับวูบไปครับ รู้ตัวอีกทีตอนที่รถตกน้ำไปเรียบร้อยแล้วเขาบอกว่าจำได้ว่าขณะนั้นเนี่ยอยู่บนถนนเรียบคลอง3เส้นทางสายหลักเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
อืม
และที่สำคัญเขาเพิ่งย้ายงานมาขับรถตู้รับส่งนักเรียนได้ประมาณแค่เดือนเศษเท่านั้นก็มาเกิดเหตุแบบนี้ครับ
ครับ
เพิ่งมาขับให้เขาประมาณเดือนหนึ่ง
อื
ครับผม
ม
อยู่ๆแต่ว่าผมไม่สามารถตรวจร่างกายได้หมดผมไม่ได้กินเหล้าไม่ได้กินอะไร
อ๋ออยู่ดีวูบไปเลย
ครับผมอยู่ๆก็ขับมาแล้วมันวูบลงไปไงไม่รู้แล้วผมมารู้สึกตัวในน้ำเนี่ยครับ ก็ขับมาปกติ
และไปดูภาพเหตุการณ์ตอนรถตู้วิ่งลงคลองครับคุณผู้ชมดูนะฮะ นี่ครับรถตู้รับส่งนักเรียนมีกล้องวงจรปิดภายในบ้านจับภาพไว้ได้นะครับและตรงนี้ครับ และรถตู้ ขับแล้ว ลงไปเลยครับ
อืม
โอ้ไม่มีการเบรกเลยเนาะ
เนี่ยฮะ
ตรงตรงลงไปในน้ำแบบนี้เลยนะคะ
ตรงลงไปเลยครับรถตู้คันนี้นะครับออกจากซอยย่อยคลอง3 1/15แล้วก็ถนนหลักที่อยู่ด้านหน้าเนี่ย ผ่านถนนไปเลยครับ เป็นถนนเลียบคลอง3นะครับตกลงไปในคลอง ซึ่งโชคดีนะครับที่บนถนนเลียบคลอง3ตรงนี้ที่ขับฝ่าไปเนี่ย
ครับ
ไม่มีรถสวนมาหรือว่าไม่มีรถใช้งานอยู่นะครับ
อืม ครับ
ไม่งั้นเกิดอุบัติเหตุชนเข้านี้อาจจะโชคร้ายอุบัติเหตุครั้งนี้อาจจะมีผู้บาดเจ็บมากกว่านี้ และรถตู้ก็ไม่ได้ไปชนเสาไม่ได้ไปชนตอหม้อสะพานหรือว่าคอสะพานแต่อย่างใดครับนี่ภาพวงจรปิดจับภาพแบบนี้ไว้ได้ ผู้ปกครองของเด็กนักเรียนที่อยู่ในรถก็ฝากไปถึงทางโรงเรียนแล้วครับบอกว่าอยากจะให้โรงเรียนเข้ามากวดขันดูแลมากกว่านี้นะครับเพราะว่าไว้ใจฝากลูกไว้กับโรงเรียนแล้ว
ครับ
แล้วก็เบื้องต้นเนี่ยตำรวจก็ควบคุมตัวนายสุริยาไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สภ.คลองหลวงนะครับก่อนที่จะต้องแจ้งข้อหาดำเนินคดีกันต่อครับ
ค่ะ
ถ้าหากว่าเป็นไปตามที่ให้การว่าไม่ได้หลับในแต่ว่าเขามีอาการวูบ
ค่ะ
โดยที่เอาเรื่องของยาเสพติดไม่มีดื่มเหล้าไม่มีเนี่ยต้องดูเรื่องของสุขภาพหน่อยนะฮะ
ครับ
ณเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยรับผิดชอบชีวิตเด็กนักเรียนหลายชีวิตนะ
12 คนเลย
ครับต้องดูแลกันหน่อยนะฮะ